สบายดี อันนี้แม่นมหาวิทยาลัยแห่งชาติ
อันตลาดนั้นก็แม่นบ่ขอบเขตแม่นบ่
แม่นแหละแม่นแม่นหมดละตลาดเขตเขาเนี่ยตลาด้เขต
โอ จนฮอดกันหอพักกันซีเกมเนาะ
ซีเกมซีเกม
โอ้
มาแต่กำแพง หอมวงน่ะ
เออ
เอ้ยเขาจะ
ภาคนี้ก็ไปจนฮอดนะ
ไฟแดงเลย
เออ
ข้ามไปทางนั้นนี่ไปแล้วแม่นแหละหอ
หอข้ามไปฝั่งนั้นก็เป็นหอพักอัน
เวียดนาม
เออ
หอพักต่างประเทศ
มีจักเฮกตาร์วะโล่มเมิดนี่นะ
ฮะ
อันเนื้อที่ของมหาวิทยาโบ
บ่บ่ฮู้เลยบ่ฮู้
ระดับร้อยผมประจักเนาะ
โอ้พุ่นแหละ
เออ
แม่นหมดจากเขตนี่นะอ๋อมันนี่นะ
เออ เดี๋ยวสิยางมันก่อนขอบใจขอบใจ
จ้า
อันนี้นี่แม่น สี่แยก กันรถแลนอ้อแลนเข้าหะนะเพราะว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่ใหญ่ที่สุด ถ้าว่าเข้าไปซื้อพุ้นละไปซื้ออันตลาด อันมหาวิทยาลัยหะนะอันหลังแดงๆนั่นแหละตลาดกะหลังแดงๆฮั่น ถ้าว่าเข้าไปทางนี้ล่ะ ไปทางนี้ล่ะไปเซอร์ตลาดดงโดกไปทางนี้ไปเซอร์ตลาดดงโดก แล้วก็ เข้ามาทางนี้นี่ ไปเซอร์ นั้นสนามกีฬามหาวิทยาลัย ไปทางนี้นี่นะไปเซอร์สนามกีฬา ใหญ่ได้ ลากาบ้อนนี้นี่แม้นห้องหมอสำหรับมหาวิทยาลัยฮะนะ ตัวนี้นี่นะ เป็นห้องหมอกับบอเยอร์เปเลอร์เป็นห้องหมอ สำหรับมหาวิทยาลัยตัวนี้ตัวเฮาเห็นอยู่ทางหน้านี่แม่นห้องหมอ เพิ่นสิเขียนป้ายบ่ว่าบ้านพักซีเกม1 กิโลเมตร เพิ่นสิมีป้ายบ่บ้านพักซีเกม1 กิโลเมตร เพราะว่าตอนกีฬาซีเกมมือปี2009เล่าเป็นเจ้าภาพแล้วเขาเจ้ามาเฮ็ดหอพักซีเกมอยู่พูดแหละไปทางนี้ก็ได้ไปทางนั้นก็ได้ หอพักซีเกมนะ อันนี้ก็เป็นหอพักนี่อยู่ทางนอกก็มี อยู่ทางนอกง่ายแม่นบ่หอพัก โอ้หอพักนี่อยู่ทางยอดนอกนี่แม่น ง่ายที่สุดเลยเพราะว่ามีหน้าตลาดนะหอพักติดกับหน้าตลาดเลย ง่ายที่สุดเลยหอพักอยู่ทางนอกอันนี้นี่แม่นหอพักเก่า หอพักเก่าน้อยๆอันนี้นะเป็นตึกน้อย เดี๋ยวสิล่อเบิ่งว่ามีจักคณะเฮาสิล่อตามเส้นทางเยอะนี่แหละตามเส้นทางเยอะ อันนี้แม่นคณะวิทยาศาสตร์ สังคม แต่ละคณะนี่ นักศึกษานี่ก็มาโถประเทศนะมาแล้วกับมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะ นักศึกษามาโถประเทศ มาแต่ภาคเตอร์ภาคเหนือครบหมดเลยอยู่นี่นะโฮมกันอยู่นี่ มหาวิทยาลัยอยู่ลาวเขานี่นี่ มีบ่หลายนะมีบ่หลาย มีอยู่หลวงพระบางเด้มหาวิทยาลัยนะมีอยู่อาณาสวรรณเขต แล้วก็มีอยู่ จำปาสักมหาวิทยาลัยฮะนะ มันบ่หลาย แล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยอยู่นี่กะ ตัวนี้แหละใหญ่กว่าหมู่นะมหาวิทยาลัยแห่งชาตินะ ใหญ่กว่าหมู่เลย อยู่บ้านดงโดก อันนี้แม้นเส้นทางผ้าใจกลางมหาวิทยาลัย ตัวที่เฮายางเดี๋ยวนี้นะเป็นเส้นทางผ้าใจกลางมหาวิทยาลัยเลย โอ้มีล้อส้มเพิ่นมาขาย ล้อมาส้ม ล้อมาส้ม ขายดีเนาะ เอาเงินน้ำจนบ่ทันเลยนี่
โอ้ยถือว่า
<laughs> มื้อนึงหมดจักเที่ยวอ่ะ
โอ้ยมือ เทื่อเดียวนั่นก็จะบ่เบิดเลย
<laughs> ลูกค้าประจำลายแล้วดิ
ก็หลายอยู่แต่ว่าช่วงนี้เขา หาเขาเริ่ม เรียนต้นเดือนนี้
โอ้ส่วนหลายเขาเจ้าไปฝึกงานเนาะช่วงนี้เนาะ
แม่นนะฝึกงานแน่
ลงเงินเฮ็ดเวเนาะ
แม่
แล้ว นักศึกษาก็บ่เยอะหลายว่าแล้วกันเนาะ
แม่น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 หลาย
อันนี้แมนคณะวิทยาศาสตร์ธรรมศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ธรรมศาสตร์ <laughs> ตัวสอกับตัวซ่อมันออกเสียงเดียวกันเลยได้ภาษาบ้านคอยนี่นะ คณะวิทยาศาสตร์ธรรมศาสตร์ ตึกหลังนี้เลยนี่ ใหญ่ได้แต่ละคณะ มันใหญ่หลายเลยจนได้ขี่รถเข้ามา นักเรียนนักศึกษาครูอาจารย์ก็ อยู่ภายในก็มี ครบหมดนะมีธนาคารก็มี อยู่พุ้นนี่ไปเซอร์นานา ห้องอาหารอยู่พุ้นนี่ไปเซอร์ห้องอาหาร บ้าทางนั้นไปเซอร์ห้องอาหารแม่นบ่ โอ้ ไปเซอร์ห้องอาหารทางนะ โอ้ใหญ่แท้ใหญ่หวะ มีเส้นทางอ้อมหอบเลย ฮะสิพายางเบิ้งจนสุดพูนแหละเป็นเอาเลิกกาติดตามไปนำกันเด้อ โอ้ยามนี้นี่คืนว่าได้ยินเสียงจิกจั่นหลายแท้หลายวะเสียงฮ้องแซวแซวอยู่นี่นะ เสียงจิกจักจั่น มันเคยสิฮอดสงกรานต์แล้วเด้ยังอีเศร้าปลายมือนี่ก็ฮอดสงกรานต์นี่นะ เขาถ่ายวิดีโอมื้อนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่ที่วันที่16เดือน3 2021เขาถ่ายวิดีโอมื้อนี้ก็วันที่26เดือน3 2021ถัดมานี้จะเป็นอาณา คณะอักษรศาสตร์ อันนี้แม้นคณะอักษรศาสตร์ เพิ่นสิเฮ็ดตึกใหม่ได้คณะอักษรศาสตร์นี่พูนนี่เพิ่นเอาสังกะสีอ้อม คณะอักษรศาสตร์ สิเฮ็ดตึกใหม่พร้อม เยอะยางข้างนั้นผัดมันแดดหอนมันแดดหอนเราจำเป็นต้องได้ยางข้างนี้ ยางข้างนี้ผัดเพิ่นเฮ็ดบอนรถจอดนะเพิ่นเฮ็ดบอนรถจอดมันละ สับสนวุ่นวายได้น้อยหนึง อยู่แถวนี้แม่น ห้องอาหาร ห้องอาหาร สามารถซื้อแนวกินแล้วก็มานั่งอยู่โต๊ะอยู่ตั้งนี้เลย อยากกินที่เราก็สามารถสั่งกินได้ ห้องขายน้ำขายในอยู่ทางในนี่เพิ่นกำลังอัน เฮ็ดไม้นี่นะ ปรับปรุงเฮ็ดไม้ เป็นห้องอาหารนะคือซีเมนต์อยู่ทางในนี่เพิ่นกำลังสิเฮ็ดห้องอาหารใหม่ปรับปรุงใหม่ บ่เห็นคัก ถ้าว่าบ่ย่างตามทางแต่เฮาย่างตามทางนี่เห็นแต่ละคณะนะเพิ่นสิเขียนป้ายเซอร์ ถัดมาอีกก็เป็นนานาคณะวิทยาศาสตร์สังคม ภาควิชาการท่องเที่ยวและการโรงแรมอันนี้นะ โอ้แล้วก็มีอันนั้นได้ ลงไปพูดแล้วก็มีอันนะคณะวิทยาศาสตร์ การกีฬา กายกรรม ถัดลงไปพูดมีคณะอันนั้น มีคณะวิทยาศาสตร์การกีฬา กายกรรม ศูนย์ฝรั่งโกโฟนคณะอักษรศาสตร์ เป็นมหาวิทยาลัยที่ตั้งกับหมู่ ก้อนหมู่เลยในประเทศลาว อันนี้แมน คณะศึกษาศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์ <laughs> คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยแห่งนี้นี่โอ้ห่มไม้หลาย <laughs> ต้นไม้หลายห่มเย็นดีห่มเย็นดี ทางนั้นก็เป็นประตู ทางอ้ออีกทางหนึ่งทางนั้นก็ มีหลายประตูนะทางอ้อทางเข้าหลาย ทุกสี่แยกนี่แยกเลี้ยวไปก็อ้อสามารถอ้อประตูได้ คือกัน บ่อนจอดรถนักเรียนครูอาจารย์ แต่ละคณะจะมีบ่อนจอดรถ แล้วก็มีห่มไม้ ห่มไม้โอ้ เย็นสบายนะมีแต่ห่มไม้ทั้งหมด อันนี้แมนคณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจ ตัวนี้แมนคณะเศรษฐศาสตร์บริหารธุรกิจ ไปทางนี้ก็เป็นทางอ้อยทางหนึ่งอยู่พุ่น จะมีทางอ้อยทางหนึ่งอยู่พุ่นนะโอ้ต้นไม้หลายได้ต้นไม้โฮมเย็นดีทางนี้กับแม่ทางอ้อสี่แยกไฟแดงตัวนี้นี่ถ้าว่าเฮาไปซื้อนี่ไปเซอร์นาห้องกายสินไปอ้ออยู่ห้องกายสินสี่แยกไฟแดงตัวนี้นี่นะถ้าว่าเฮาไปซื้อถ้าว่าเฮาเลี้ยวซ้ายนี่ไปเซอร์โคมิตรภาพลาวไทยเวียงจันทน์หนองคายแต่นี้ไปกับประมาณนะ30 กิโลเมตรแต่นี่ไปอันหาหนองคายแต่นี่ไปหาโคมิตรภาพนะประมาณ30 กิโลเมตรถ้าว่าเลี้ยวขวาไปถ้าว่าเฮาเลี้ยวขวาไปก็ไปเซอร์ทางโดนไปเซอร์ทางโดนเวียงจันทน์วังเวียงฮะนะอ้อไปเซอร์วังเวียงเลยถ้าว่าเฮาเลี้ยวขวาไปอยู่ไฟแดงที่แยกไฟแดงตัวนี้อ้อไปเซอร์วังเวียงเลยอันนี้นี่แม้นสถาบันพัฒนาทรัพยากรมนุษย์สถาบันพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ลาวญี่ปุ่นเดี๋ยวนี้สำหรับคลิปนี้ขอจบสำนี้ก่อนเด้อขอขอบเจอหลายๆที่ส้มแต่ต้นจนจบขอขอบเจอขอขอบเจอ